สำหรับพี่น้องท่านใดนะฮะมีความศรัทธาในองค์พระธาตุพนม เราจะมาดูเนื้อเงินหน้าทองนะครับ เนื้อเงินหน้าทองแบบนี้นะฮะบูชาแค่ 2,000 บาทนะครับ ท่านจะได้รับ1เหรียญ เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะนำพระธาตุพนมสู่มรดกโลกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินหน้าทองเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สวยงามจริงๆนะฮะด้านหลังก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่ครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับไทยที่ร่วมบุญมา สำหรับเนื้อเงิน หน้าทองนะฮะ เนี่ยครับงดงามจริงๆด่วนเลยนะครับหมดแล้วหมดเลย มาถึงเหรียญราคาเบาหวิว200 บาทนะครับเป็นทองแดง ลมดำซาตินนะครับ เนี่ยครับ200 บาทเท่านั้นเอง ท่านสามารถบูชาได้นะฮะเพียง200 บาท ท่านก็มีความสุขกับการบูชาเหรียญนี้เพื่อปกปักรักษาและได้บุญกันด้วยนะครับเนี่ยครับ ลมดำซาตินนะครับงามจริงๆนะครับ งามแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะฮะด้วยองค์พญานาคทั้ง7ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม กับ พระอุปคุตนะฮะ ทำให้เกิดโชคลาภแก่ตัวท่านเองทุกๆท่านนะครับ คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ งามไหมครับงามจริงๆนะฮะด่วนเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับทองแดง ลมดำซาตินนะฮะ200 บาทเท่านั้น มาถึงเนื้อเงินธรรมดานะฮะเนื้อเงินบริสุทธิ์นี่ก็สดใสซาบซ่าปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะฮะขนาดอยู่ในซีนนะครับ ความเงาแวววาวของเงินนะครับความเป็นเงินจริงๆนะฮะเงินบริสุทธิ์จริงๆนี่ครับ สวยงามมากจริงๆนะฮะ เนื้อเงินนะครับ 1,600 บาทนะครับท่านก็สามารถบูชาได้นะครับเช่าบูชาได้ วันนี้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับเนื้อเงิน บริสุทธิ์เช่นนี้ นะครับ หมดจริงๆมาแล้วครับ สำหรับเนื้ออัปปาก้า ลมดำซาติน ลงยาลายเสือเช่นนี้ เนี่ยครับสวยงามจริงๆนะฮะบูชาแค่500 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มสุดคุ้มสำหรับหนึ่งบุญกุศลที่จะท่านทุกท่านช่วยนำพระธาตุสู่มรดกโลกเข้ากองทุนมรดกโลกนะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้ออัปปาก้า500 บาทเท่านั้นเอง งดงามจริงๆอย่าบอกใครจริงๆเลยนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระอุปคุตนะฮะ งามสุดๆสำหรับเนื้อปากก้าลมดำซาตินนะครับ งามจริงๆนะฮะ ขนาดอยู่ในซีนยังขนาดนี้นะครับ ท่านดูนะครับ มาดูนะครับหนึ่งบุญกุศลเท่านั้นนะฮะสำหรับ เนื้อสัตตะลมดำซาตินนะฮะ300 บาทเท่านั้นสำหรับท่านที่ร่วมบุญมานะครับ เนื้อสัตตะลมซาตินนะครับลมดำซาตินเนี่ยงามจริงๆนะฮะ สุดๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะไซส์ 3.8 เซนเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ งามมากนะครับ ความงามของพระอุปคุตนะฮะ บาทใบเดียวกินไม่มีวันหมดนะครับเกี่ยวกับโชคลาภมั่งมีสีสุขเช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับท่านใดที่ บูชาพระอุปคุตไปนะฮะ พระธาตุพนมสู่มรดกโลกนะครับปีนี้นะครับ ช่วยกันนะฮะหนึ่งบุญกุศลที่เรามีโอกาสได้ร่วมบุญครั้งนี้เป็นบุญใหญ่จริงๆ สวยจริงๆนะฮะสำหรับเหรียญ สัตตะลมดำซาตินแบบนี้ มาแล้วครับสุดอึ้งสุดอึ้งตึ้งเสียวเลยก็คือชุดกรรมการ ชุดกรรมการนี้จะเป็นเนื้อนวะนะฮะเหรียญแรกนี้เลยมาดูเหรียญแรกก่อน เหรียญแรกนี้จะเป็นเนื้อนวะ นะฮะกระไหลทองลงยาสีแดงนะครับ งดงามมาก บูชาชุดเนี่ย 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ จะได้ทั้งหมด3เหรียญก็คือนวะ กระไหลทองลงยาสีแดงตามไปด้วยนวะกระไหลเงินนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะฮะเนี่ยครับ งามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ชุดนี้ 1,800 บาทแล้วก็ตามด้วย 3K นะครับก็คือนวะ3กษัตริย์นะฮะคือ 3K เงินทองนาคนะครับนี่ครับ งามจริงๆนะฮะ ท่านใดพลาดแล้วโอกาสที่ จะหาผมคิดว่ายากมากนะครับส่วนใหญ่ท่านใดแล้วได้ไปแล้วก็คงเก็บหายนะครับสำหรับชุดกรรมการนี้นะครับ เพียง 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับถ้ามาเฉลี่ยแล้วก็เท่ากับเหรียญละ600เองนะ ชุดนี้นะครับ ยอดมาแบบถล่มทลายนะฮะตอนนี้ใครไม่มีเก็บไว้ผมคิดว่าตกขบวนแน่นอนนะครับสำหรับพระธาตุสู่มรดกโลก สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูเนื้อทองคำ ขององค์พระธาตุสู่มรดกโลก งานนี้ยิ่งใหญ่ มหามงคลที่สุดนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำน้ำหนัก20 กรัมสร้างจำนวน ไม่เกิน57เหรียญเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับสวยมากนะครับ ชุดนี้สร้างจำนวนไม่เกิน57เหรียญนะฮะ ในตัวองค์พระธาตุนะครับซึ่งลงยาสีแดงนะฮะแล้วก็ ลูกแก้วพญานาคก็สีม่วงนะฮะ เรามาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นพระอุปคุตนะฮะก็ลงยาสีจีวรเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังองค์พญานาคก็คือ จะเป็นท้ายทอยเป็นแม่เบี้ยนะครับเป็นเบี้ยนะครับ เนี่ยครับสวยงามจริงๆนะครับ อันนี้เนื้อทองคำนะฮะทองคำแท้นะครับ น้ำหนัก20 กรัม ในชุดนี้นะครับ ของ เหรียญทองคำ ทั้งเนื้อทองคำลงยาและไม่ลงยา จะมีตัวแถมพิเศษให้นะฮะ อาทิเช่นนะครับ จะเป็นเนื้อทองขาวนะครับ ลงยาสีเขียวหน้าทองเช่นเดียวกันนะฮะ งดงามครับ จะได้เนื้อทองขาว เช่นนี้1องค์นะครับ สวยนะครับ เนื้อทองขาวนะฮะ1องค์แถมฟรีนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยเนื้อนวะนะฮะ เนี่ยครับ เนื้อนวะอีก1องค์ แถมให้ฟรีในชุดทองคำนะฮะสำหรับท่านที่จอง ทองคำนะครับนี่ฮะจะเป็นเนื้อนวะ แล้วก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะ อีก1เหรียญ ที่จะแถมให้ ในชุดทองคำนะฮะ ในชุดทองคำนี้นะครับคุ้มนะครับสำหรับชุดทองคำนะครับ ก็จะมีเนื้อทองขาวลงยาสีเขียวหน้าทอง1เหรียญ เนื้อนวะ1เหรียญ แล้วก็เนื้อดิบเนื้อตะกั่ว1เหรียญ แล้วก็เนื้อทองทิพย์นี่ฮะอีก1เหรียญ ทุกเหรียญจะมีโค้ดทองคำเป็นหัวม้า ซึ่งตอกในเหรียญทองคำจะมีโค้ดทองคำเช่นเดียวกันนะครับ กับเนื้อต่างๆเหล่านี้ก็จะตอกโค้ดทองคำไปด้วย นะจำนวนก็คงน้อยมากนะฮะสำหรับท่านใดที่จองทองคำก็จะโชคดีไปนะครับ เนี่ยฮะจะเป็นเนื้อทองทิพย์อีก1เหรียญที่จะแถมให้ในชุดทองคำ และพิเศษสุดก็คือเนื้อทองแดงรมดำ งามมากนะฮะทองแดงรมดำนี้ให้5เหรียญนะครับ จะเป็นเนื้อทองคำ ชุดทองคำนะฮะ จะแถมเนื้อ ทองแดงรมดำให้ฟรี5เหรียญ เนื้อเหล่านี้ ไม่มีสั่งจองนะครับจะแถมให้เฉพาะชุดทองคำลงยาชุดทองคำธรรมดาและสำหรับผู้ที่ยกลังนะครับ ยกเนื้อสัตตะและเนื้อ ทองแดงซาตินนะฮะก็จะแถมให้ไป อย่างละ5นะครับ5เหรียญ สำหรับเนื้อทองแดงรมดำนะครับสวยงามมากจริงๆนะครับ นี่ฮะเรามาดูกันนะครับ สุดๆนะครับสำหรับชุดนี้ ทองคำ1เหรียญนะครับ แถม ทองขาว1เหรียญ แถม นวะ1เหรียญ แถม ตะกั่ว1เหรียญ แถม ทองทิพย์1เหรียญ นะครับ แล้วก็แถมพิเศษสุดก็คือ ทองแดง5เหรียญนี่ฮะจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับในชุดทองคำ คุ้มสุดๆเพียง 69,999 บาทนะฮะสำหรับทองคำ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับสั่งจองด่วนนะฮะหมดแล้วหมดเลย มาแล้วครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะฮะวันเสาร์เป็นวันที่แข็งแกร่งมากๆจริงๆวันเสาร์นั้นจะใช้สีประจำวันเกิดคือสีม่วง สีม่วงนั้นจะต้องอาศัยสีแดงเพื่อหนุนนำให้เกิดโชคลาภมั่งมีสีสุขนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ สั่งจองได้วันนี้นะครับ 2,500 บาททางวัดจะมีสี ทองแดงรม ดำนะครับสีดำนี้แถมให้ อีก1เหรียญ 2,500 บาทนะครับสั่งจองได้นะฮะหมดแล้วหมดเลยสร้างแค่399เหรียญเท่านั้นเอง ถ้าลองดูนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับจองด่วนเลยนะครับหมดแล้วหมดเลย สวยงามจริงๆนะฮะ สำหรับเหรียญรุ่นมรดกพระธาตุสู่มรดกโลกนะครับ ครับวันนี้เรามาดูกันนะฮะสำหรับ เหรียญเนื้อเงินลงยาสีแดงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นะเราจะมี สีม่วงหนุน เพื่อให้เกิดโชคลาภและความมั่งมีสีสุขนะฮะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะฮะ อันนี้สร้าง399เหรียญนะครับ บูชาเหรียญละ 2,500 บาทเท่านั้นจะแถม เนื้อทองแดงรมดำฟรีอีก1องค์นะครับ นี่ครับจะเป็น2องค์แบบนี้นะฮะ 2,500 เหรียญ ไอ้ 2,500 บาทนะครับ นี่ครับ2 เหรียญ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ขนาดอยู่ในซีนนะครับยังสวยงามขนาดนี้ โอเคนะครับจองด่วนนะฮะหมดแล้วหมดเลย 2,500 บาทแถมฟรี ทองแดง1องค์นะครับทองแดงรมดำ1องค์ เท่านั้นสวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกพ้องน้องพี่นะฮะวันนี้เรามาดูสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์นั้น ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองจะมี ลูกแก้วสีส้ม หนุนนำสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ นะฮะเราจะมีสีส้มคอยหนุนส่งนำส่งนะครับสวยงามมากนะฮะสำหรับคนที่เกิด วันจันทร์นะครับ เนี่ยครับ 2,500 บาทนะครับ ท่านใดจองก็รีบจองนะครับสำหรับท่านใดจองแล้ว ทางวัดเราก็จะมี เนื้อ ทองแดงนะ รมดำให้ฟรีอีก1องค์นะครับ ทองแดงรมดำเช่นนี้สวยงามมากนะครับด้านหลังก็เป็นพระอุปคุตนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะฮะ สั่งจองด่วนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เนื้อเงินลงยาสีเหลือง โอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร วันอังคารนั้นสีประจำวันเกิดคือสีชมพู สีชมพูนั้นจะมีสิ่งที่เกื้อหนุน สีอะไรที่จะมาเกื้อหนุนให้เราเกิดความโชคลาภและความมั่งมีสีสุขนะครับก็คือสีดำอันนี้สีดำนั้นก็เป็น ลูกแก้วสีดำขององค์พญานาคนะครับ สีดำ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับเรานะครับ ส่วนท่านใดจองนะฮะ 2,500 บาท นะทางวัดเราก็จะมี เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเช่นนี้ให้อีก1เหรียญฟรีนะครับสำหรับเหรียญนี้ ท่านใดจอง เนื้อเงินลงยาสีชมพูเหรียญหนึ่ง ก็จะมีทองแดงอีกเหรียญหนึ่ง 2,500 บาทเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร สวัสดีครับวันนี้เรามาดูท่านที่เกิดวันพุธ พุธกลางวัน พุธกลางวันนั้นนะฮะ เป็นคนที่ใจสปอร์ตนะฮะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ สีที่คอยหนุนนำเราหนุนให้เราเกิดความมั่งมีสีสุขและโชคลาภคือสีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้านั่นเอง สำหรับท่านใดที่จอง เหรียญเนื้อเงินลงยา วันพุธสีเขียว 2,500 บาท ทางวัดจะแถม ทองแดงรมดำ1เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะสีนี้ นี่ครับ 2,500 บาทก็จะได้1คู่ งามๆแบบนี้นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับ ท่านใดที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือพระราหูนั่นเองนะฮะ สำหรับพระราหูคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเราจะมีสีชมพูคอยหนุนนำให้เกิดโชคลาภมั่งมีสีสุขนะครับ สำหรับเนื้อเงิน ลงยาสีดำคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับหรือไม่เกิดวันพุธก็ห้อยเช่นได้เช่นเดียวกันสำหรับองค์พระธาตุพนม สู่มรดกโลกนะครับ 2,500 บาทเราจะแถมทองแดง รมดำฟรี1องค์นะครับนี่ครับ2เหรียญนี้ 2,500 บาทท่านใดที่สั่งจองแล้วในวันนี้ ท่านก็จะได้คู่นี้ ไปเสริมบารมีของท่านนะครับกับองค์พระธาตุพนมสู่มรดกโลกสวัสดีครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสนั้นคือสีแสดหรือสีส้มนั่นเอง คนที่เกิดวันพฤหัสจะมี สีเหลืองเป็นสีที่คอยหนุนนำให้เกิดโชคลาภมั่งมีสีสุขนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับสี ส้มหรือสีแสดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ท่านใดที่สั่งจองแล้วนะครับ 2,500 บาททางวัดจะมีสมนาคุณให้กับท่าน ที่สั่งจองด้วยเนื้อทองแดงรมดำเช่นนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับสำหรับอยู่ในซีนอย่างนี้ยังคมขนาดนี้นะครับเนี่ยครับทองแดงรมดำนะครับ คู่นี้ 2,500 บาทสำหรับท่านที่สั่งจอง หลังจากปลุกเสกวันที่ 7 เมษายนเสร็จแล้วนะครับผมคิดว่าคงหากันไม่เจอนะครับ สำหรับ2เหรียญนี้นะครับสวัสดีครับมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์สีที่คอยหนุนนำท่านก็คือสีเขียว เป็นสีที่คอยหนุนให้เกิดความมั่งมีสีสุข เกิดโชคดี ได้ลาภนะครับ เนี่ยครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ นี่ครับองค์พญานาคนั้น งดงามจริงๆทั้ง7ตนนะครับ ดูหางนะครับหาง1 2 2 3 4 5 6 7 หางนะครับก็จะ ปกปักรักษาองค์พระธาตุไว้นะครับ ส่วนท่านใดที่จอง 2,500 บาทก็จะได้ทองแดงรมดำ อีก1เหรียญนะฮะฟรี สำหรับทองแดงรมดำคู่นี้ 2,500 บาทนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเหรียญแจกในพิธีวันพฤหัสที่ 7 เมษายน 2565 นี้นะครับ ท่านมาดูเหรียญแจกนี้นะครับคือเหรียญจริงนะครับเหรียญแจกจะมีห่วงสำหรับเหรียญจองจะไม่มีห่วงนะครับ ไม่มีหู เหรียญแจกนี้เป็นเนื้อทองแดง ผิวลุ้งนะครับสวยมากครับนี่ครับ จะมีโค้ดทุกตัวเป็นโค้ดมรดกโลกและ run number ทุกองค์นะครับ ท่านใดที่เข้ามาร่วมพิธีก็จะได้รับเหรียญแจกนี้ทุกคนนะครับ เข้ามาได้กันเลยนะฮะเป็นพันเป็นหมื่นคนก็ แจกนะครับเพราะเหรียญนี้ทำ 29,919 เหรียญนะครับเตรียมไว้ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ท่านพระครูศรีบอกว่างานนี้แจกไม่อั้นนะฮะท่านบอกแล้วนะครับว่าแจกไม่อั้นงานครั้งหนึ่งฮะสู่มรดกโลกทุกท่านมีส่วนร่วมกับงานบุญครั้งนี้เพื่อสู่ นำพระธาตุสู่มรดกโลกนะฮะนี่ฮะเหรียญสวยมากสวยจริงๆนะครับดูครับ ท่านใดที่ยังไม่จองรีบเลยนะครับรับรองได้ว่าหมดแน่นอนภายใน1เดือน ตกขบวนกันแน่นอนเหรียญจริงนะฮะนี่เหรียญจริง นะครับดูขอบตัดข้างๆครับสวยมาก นะฮะ อนาคตเก๊ยากนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญสู่มรดกโลกของพระธาตุพนมด้านหลังก็จะเป็น พระอุปคุตนะฮะ จกบาทเขาเรียกว่ามีบาทใบเดียวก็ไม่อดนะครับ นี่ฮะเหรียญมรดกโลก สู่มรดกโลกนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามซึ่งมีองค์ พระธาตุอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ มีพญานาคทั้ง7ตนนะฮะคอยปกปักรักษา พร้อมทั้งม้านะฮะ ม้าสองข้างนี้คือม้าสองตัว ซึ่งมาพร้อมพระธาตุพนมในสมัยนู้นซึ่งปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยทราบเรื่องรายละเอียดแห่งนี้นะฮะเหรียญนี้เลยทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อนำสู่พระธาตุสู่มรดกโลก ให้กับพี่น้องชาวไทยและต่างชาติได้จับจองกันนะครับ สุดยอดนะครับ สวยจริงๆสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลองดูนะครับท่านใดที่ยังไม่จองรีบเลยนะฮะหมดแน่นอน